สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ อ่ามื้อนี้นะครับก็จะมีสาระนะครับ อ่าเกี่ยวกับ งัวนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่าผมพอดีนะครับผมได้อ่าอ่านนะครับประเด็นดราม่านะครับประเด็นดราม่าเรื่องของ อ่ามีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ อ่าเขียนข้อความขึ้นมานะครับเกี่ยวกับประเด็นว่า ถ้าเรามีเงินอยู่ สามแสน บาทนี่นะครับ อ่าเราจะซื้องัวหรือซื้อรถดี นะครับเนาะ อ่าซึ่งอ่าก็มีคนคอมเมนต์ นะครับ ต่างๆนานาครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ สนับสนุนประเด็นที่ว่า จะน่าจะซื้องัวดีกว่านะครับเนาะเพราะว่างัวเนี่ยมันเฮ็ดให้เกิดรายได้ นะครับหรือเป็นทรัพย์สินในอนาคต อ่าทีนี้ผมก็จะมาเว้าเรื่องนี้ให้พี่ให้น้องฟังนะครับในมุมมองของผมนะครับเนาะ มุมมองอ่ามุมมองของอ่าครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนี่นะครับ อ่าสำหรับประเด็นนี้นะครับผมมองว่า อ่าการที่เราจะซื้อรถ หรือว่าซื้องัวนี่นะครับ เราก็ต้องเบิ่งวัตถุประสงค์ของการซื้อก่อนว่าเราซื้อเพื่ออิหยัง นะครับเนาะ ซื้อมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอ่า กลายเป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สิน นะครับต้องแยกออกให้ออกก่อนนะครับ ทรัพย์สินคือหยัง นะครับทรัพย์สินก็คืออิหยังก็ตามที่ซื้อมาแล้วเนี่ยนะก็ให้เกิดรายได้หรือรายรับ มากกว่ารายจ่าย นะครับ ว่าไงคือมีกำไรจากจากสิ่งสิ่งที่เราซื้อ นะครับ ส่วนหนี้สินหนี้สินคือหยังหนี้สินก็คือมีแต่รายจ่ายอย่างเดียวบ่มีรายรับ นะครับหรือว่าขาดทุนว่ายังไงนะครับเนาะก็คือมีมีรายจ่ายออกไปเรื่อยๆ ครับผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับอ่าเช่น การซื้อโทรศัพท์มือถือนี่ครับมันก็มองได้สอง สองแง่ นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการซื้อนะครับ ถ้าเราซื้อออกมานะครับเอามาเล่นซื่อๆนะครับมาอ่าใช้เล่นเกมเล่น Facebook ไปมื้อๆ นะครับบ่ได้สร้างประโยชน์อิหยังบ่ได้เกิดรายได้จากจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เลยนี่นะครับ ก็ถือว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเป็นหนี้สิน นะครับ เป็นหนี้สินถ้าสมมุติว่าเราผ่อนเราหยังเนาะ แต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อออกมาแล้วเนี่ยครับเอามาใช้ในการเฮ็ดธุรกิจ นะครับ เช่นขายของออนไลน์นะครับติดต่อสื่อสารกับเพื่อใช้ในการธุรวงการธุรกิจนี่นะครับ แล้วก็ให้เกิดรายได้ นะครับ อ่าก็ถือว่าการซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เป็นทรัพย์สิน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบิ่งว่าวัตถุประสงค์การซื้อคือหยังนะครับ อ่าทีนี้เขามาสู่ประเด็นเรื่องของว่า มีเงินอยู่ สามแสน บาทนี่นะครับ เราจะซื้องัวนะครับ หรือซื้อรถดีนะครับ ก็ต้องบอกคือเก่านะครับว่า เรามีวัตถุประสงค์ในการซื้ออิหยัง นะครับ ถามว่าซื้อสองอย่างเนี่ยซื้ออิหยังดีกว่ากันนะครับผมผมตอบว่า ซื้อหยังก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องซื้อรถ บ่จำเป็นว่าต้องซื้องัว ดีกว่า นะครับบ่แม่นครับ ผมตอบเลยว่าบ่แม่น นะครับ อ่าสมมุติว่าเราซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยถามว่าเราซื้อมาหยัง ถ้าซื้อมาขี่เล่น ขี่ไปขี่มาเป็นคือจั่งวัยรุ่นธรรมดานี่ครับขี่ไปขี่มาเนี่ยครับ อ่าก็ถือว่ารถคันนั้นน่ะเป็นเป็นหนี้สิน นะครับ แต่สมมุติแต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อมา เราเกิดประโยชน์ สร้างรายได้ให้เรา นะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเช่นนายฮ้อยนี่ครับ นายฮ้อยเนี่ย เพราะเวลาเพิ่นไปซื้องัวเนี่ยเพิ่นก็ต้องมีรถไปซื้อแม่นบ่ครับก็ต้องเอารถไปแก่เอางัวแม่นบ่ ไปเอ่อเอาไปขนเอางัวไปซื้อ งัวอยู่ตลาดนะครับ อ่าตลาดงัวควายเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องมีรถไปแม่นบ่ครับเขาก็ต้องมีรถขนกลับมาหรือมีรถขนไปขาย นะครับถ้าบ่มีรถ ใช้งัวขนไปได้บ่ครับ เอางัวขี่หลังงัวได้บ่ บ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราซื้อรถ นะครับเพื่อจะต่อต่อธุรกิจหรือสร้าง สร้างเงินจากจากการซื้อรถ นะครับ อ่าเราก็ถือว่าการซื้อรถเนี่ยเป็นทรัพย์สิน นะครับเป็นทรัพย์สิน อ่า ซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็คืออาจจะเราอาจจะผ่อนแม่นบ่ครับแต่ว่ารายได้โดยรวมเนี่ยนะครับ รายรับมากกว่ารายจ่ายนะครับก็ถือว่ามันเป็นทรัพย์สินของเรา นะครับก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดรายได้กับเรา นะครับถือว่าเป็นทรัพย์สิน นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าลดลงนะครับ อ่าก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเกิดประโยชน์กับเรานะครับ ทีนี้ถามว่าซื้องัวเนี่ยครับ อ่ามีเงิน สามแสน บาทเนี่ยซื้องัวนะครับก็ดีคือกันครับ อ่าซื้อแล้วก็ มันจะ อ่าออกลูกออกหลานนะครับเนาะกลายเป็นทรัพย์สินในอนาคตก็ดีคือกันแต่ว่าเราก็ต้องมีเวลาเลี้ยงมัน นะครับมีเวลาเลี้ยงมีเวลาดูแลมันนะครับ เราก็ต้องลงทุนแรงเห็นบ่ครับลงทุนแรงลงทุน อ่าบ่แม่นว่าไอ้งัวนี่บ่แม่นสมการทางคณิตศาสตร์เดะครับ บ่แม่น อ่าปีนี้มีสองตัวปีหน้ามีสี่ตัวปีต่อไปมีแปดตัวปีต่อไปมีสิบหกตัวบ่แม่นแบบนั้นครับ อ่าถ้าถ้าคิดแบบนั้นคือคิดผิด นะครับมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับการเลี้ยงวัว นะครับ มีสองตัวต่อไปอาจจะมีสามตัว นะครับมีสามตัวอาจจะมีสี่ตัว เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อ่า เพราะว่า งัวที่ออกมาเนี่ยว่าจะเป็นจะเป็นงัวแม่แม่นบ่ อาจจะเป็นงัวเถิกก็ได้นะครับงัวเถิกเขาก็ต้องขายออก นะครับจงไว้เฉพาะงัวแม่ นะครับ แล้วก็ไอ้งัวแม่นี่ครับบ่จำเป็นว่ามันต้องออกลูกทุกปีเดะ แม่นบ่ครับ ออกลูก ปีละโตแบบนี้ก็ ก็ถามว่าเฮ็ดได้บ่ตอบว่าเฮ็ดได้ครับแต่ว่ายาก นะครับแต่ว่ายากนะครับต้องพิถีพิถันต้องดูแลมันอย่างดีก็เกิดค่าใช้จ่ายคือกันครับทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดมีต้นทุนหมด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอ่าเราก็ต้องมองสองสองด้าน เหรียญมีสองด้านครับเราก็ต้องมองทั้งสองอย่าง นะครับเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าประเด็นที่ว่าเราจะซื้อหยังดีกว่าระหว่างซื้อรถนะครับกับซื้องัวนี่นะครับ อ่าผมตอบว่าซื้อหยังก็ได้ครับขอให้เป็นทรัพย์สินก็คือสิ่งที่ อ่าจะทำให้เกิดรายได้สำหรับเรานะครับรายได้มาจุนเจือครอบครัว นะครับมีรายได้นะครับหรือมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ก็คือเป็นกำไรใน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 เดือนนั้นๆนะครับหรือเป็น อ่า รายรับที่อาจจะเอาไปใช้จ่ายในในในครอบครัว นะครับเนาะก็ถือว่าดีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นดราม่าที่ว่าซื้องัวดีกว่าบางคนส่วนใหญ่จะตอบว่าซื้องัวดีกว่านะครับเนาะอันนั้นก็เป็นมุมมองของเพิ่นนะครับ ส่วนส่วนมุมมองของผมเนี่ยผมก็ตอบว่า ซื้อหยังก็ได้ครับขอให้ เป็นทรัพย์สินแล้วก็มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ นะครับงัวก็เป็นรายรับอย่างหนึ่งครับแต่ว่าเป็นรายรับในอนาคต อ่าเลี้ยงไปเพื่ออนาคต นะครับแต่ว่ามันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับมันก็ยากอยู่ นะครับอ่าก็ต้องศึกษาไปนะครับเลี้ยงเพื่อเรียนรู้ก่อนเลี้ยงหนึ่งถึงสองตัวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณ เนี่ยซื้อฮอด สามแสน บาทนะครับ อาอาจจะลงทุนเกินไป นะครับ ส่วนการซื้อทรัพย์สินอย่างอื่นเช่นซื้อรถอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเราเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ให้เกิดรายได้กับเราก็ถือว่าดีนะครับบ่จำเป็นต้องซื้องัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าคนเราบ่จำเป็นต้องต้องต้องเลี้ยงงัวอย่างเดียวนะครับ ทุกคนอ่าอาชีพในโลกนี้มันมีหลากหลายครับมีเยอะแยะมากมาย นะครับอาชีพที่จำเป็นต้องใช้รถก็มีเยอะมากนะครับเยอะกว่าการเลี้ยงวัวอีกแม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบกันบ่ได้ครับผม อ่าสำหรับประเด็นนี้นะครับเนาะ อ่าผมก็ อ่าเว้ามามาหลายพอสมควรแล้วนะครับก็ อ่าฝากติดตามนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวจะมีประเด็นต่างๆมาบอกให้สู่สู่พี่สู่น้องฟังนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเนี่ยนะครับ อ่าเลี้ยงควายหรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมีมาบอกให้ฟังเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีประเด็นที่เป็นอ่าอยู่ในโลกโซเชียลมามาฝากพี่ฝากน้อง นะครับเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ อ่าก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับถ้ามักประเด็นที่ผมเฮ็ดขึ้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมแน่นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม อ่าครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับสวัสดีครับ